พร้อมนะคะ พร้อมค่ะ
พร้อมมาก
พี่ไมค์ขาโปรเจกต์นี้
จ๋า ครับ
ดู teaser แล้วก็ขนน่ากลัวมากอ่ะเอาจริง
โอเคไหมชอบไหมชอบไหมอุ้ยขอบคุณครับ
ครับมันต่างจากที่พี่ไมค์เคยทำมาไว้ ยังไงบ้างครับ
ต่างครับเพราะว่าเรื่องนี้เน้นไปเรื่องของความจริงจังเอ้ยต่างครับเรื่องนี้เน้นไปเรื่องของความจริงจังแล้วก็เรื่องของอาถรรพ์เรื่องของความเชื่อความศรัทธาระหว่างคนที่มีความเชื่อกับคนที่ไม่เชื่อมาเจอกันอะไรเงี้ยครับมันทำให้เกิดหนังเรื่องนี้ขึ้นมาครับผม
ตรงพี่ไมค์
เลเวลของความหลอนมันจะแบบเบอร์ไหนครับ
ผมก็ปลุกปั้นมันให้หลอนที่สุดนะครับเท่าที่ผมทำได้แต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะเอาใจคนดูได้อยู่อะไรเงี้ยแล้วที่สำคัญคือผมเชื่อว่าน่าจะตกใจกันในโรงครับผม
แล้วอย่างตัว เขาเรียกว่าอะไรคอนเซปต์หุ่นพยนต์อ่ะ
ครับ
มันคือของเขาเรียกว่าของ
มันเป็นเครื่องราง
เออ
มันเป็นเครื่องรางที่ผมก็เพิ่งเอาตรงก่อนที่ผมจะทำมาผมก็เพิ่งไป research แล้วเพิ่งรู้ว่ามันมีไอ้เครื่องรางที่ไปเป็นเรื่องของหุ่นพยนต์อะไรเงี้ยครับเพราะว่าอย่างถ้าเกิดเป็นพวกพระหรืออะไรเงี้ยเราก็รู้ว่ามีเรื่องของพุทธคุณใช่ไหมครับแต่หุ่นพยนต์มันมีทั้งหมดสองสายคือมีทั้งสายดีเลยกับสายไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยมองว่าน่าสนใจอะไรเงี้ยแล้วที่สำคัญคือมันมีเรื่องของความที่ถ้าคนเชื่อก็เอาไม้สามารถไปป้องกันตัวได้
อ่า
อะไรเงี้ยครับแล้วก็บางคนที่เชื่อมากๆก็สามารถเอาไปทำร้ายคนอื่นได้มันก็เลยดูน่าสนใจอะไรประมาณนี้ครับ
ก็เลยหยิบมาเป็นประเด็นตรงนี้
หยิบมาเป็นประเด็นของเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ความน่ากลัวแต่ละคนนักแสดงเจอความน่ากลัวของที่พี่ไม้สร้างขึ้นมาเป็นไงบ้างคะอ่ะอัพ ยืนอยู่ใกล้พี่ไม้
เอาพูดจริง ๆ ว่าตอนแรกที่เราเข้า มาเล่นเนาะบอกว่าครั้งแรกที่ไปกองเลยอ่ะคือแค่เห็น location ได้ไปถึง location ได้เห็น prop ได้เห็นทุกอย่างแล้วแบบ โอ้โหมันมาแบบครบเครื่องมาเต็มจริง ๆ คือเรียกได้ว่าความหลอนนี่ค
เต็มสูง
ือมันช่วยนักแสดงด้วยอย่างหนึ่งนะเอาพูดจริงๆนะเพราะว่าด้วย setting ด้วยบรรยากาศทุกอย่างอ่ะมันช่วยทำให้เราไปได้ถึง ในความรู้สึกต่างๆ ของตัวนักแสดงเองด้วย ก็เรียกได้ว่าหลอนสุดจริงครับ
เออ
เรื่องที่เราเล่นเด็กพิเศษด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
เราเป็นยังไงบ้าง
character มันมีความแบบ
ท้าทายครับท้าทายมากครับ แล้วก็แต่ว่าครั้งแรกที่พี่ไมค์ให้บทมาอย่างเงี้ยให้เราอ่านก่อนที่จะไป cast อะเออวันนี้ยังอยากคุยกับพี่ไมค์อยู่เลยวันที่ cast กับวันที่กลายเป็นเต้แล้วอะคนละคนเลยเนาะ
ใช่คนละคนเลย
คนละคนจริง ๆ เลยอะเหมือนว่าวันที่ cast เราก็มีความเข้าใจใน
เออใช่ของอัพในมุมของอัพของเขาอะไรเงี้ย
ระดับหนึ่ง ในระดับหนึ่ง
อ่า
แต่พอเรื่องจริงคืออัพได้ไปresearch ด้วย
ใช่ไป research ไป foundation มาแล้วก็ไป่ทำเวิร์กช็อปมา
ใช
ซึ่งตัวละครเต้ก็ถูกปรับจน มันกลายเป็นเต้ที่ทุกคนจะได้เห็นจริง ๆ ก็มีพี่ไม้ช่วยมีพี่ลูกไก่เอ้ยไม่ใช่พี่ลูกแก้วช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับเออ
แก้วใช่แก้ว
แล้ว อ่ะภูวินนะลูก
ครับก็
มาเจองานโหดเหมือนกัน
ครับก็โหดที่สุดก็ได้เป็น location แล้วเพราะว่า
ใช่
location แต่ละ location ที่ทางพี่ไมค์เลือกเนี่ยก็จะเป็น location จริงหมดเลย อยากให้ลองจินตนาการนะ วันนี้ไปกองวันแรกเนี่ย จะมีหุ่นแบบที่ตั้งอยู่แบบนี้ ตั้งอยู่มีอยู่ประมาณเป็นร้อยได้ไหม
เป็นร้อย
ใช่เป็นของจริง
แต่ประเด็นคืออันนี้คือที่ทีมมาทำ แต่ว่าที่ location คือของจริงที่เขาทั้งบูชาทั้งนับถือกันจริง ๆ ซึ่งมันเลยทำให้สำหรับตัวนักแสดงเนี่ย มันแสดงได้ง่ายขึ้นแล้วมัน tap in เข้าไปใน ความกลัวของเราได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
อ๋อเข้าไปก็เจอบรรยากาศที่ หลอนเลย
ใช่ก็มันอยู่กลาง ที่ไหนก็ไม่รู้อะครับ คือขนาดห้องน้ำก็ยังต้องเป็นรถห้องน้ำเข้าไป ก็ไม่มีอะไรเลยจริง
ก็สมใจ สมใจที่ได้เล่น
ๆ ต้องถามว่าสมใจผู้กำกับหรือเปล่า
สมใจสมใจ love ครับผม love
แต่ว่าถ้าพูดถึง location แล้วว่า location คือสวยมากสวยทุกที่จริงๆครับแล้วก็
ใช่
แล้วผมไปหาไปเจอคนอื่นไปเจอกองนู้นกองนี้เขาก็ถามว่าแบบอุ้ยโลสวยมากเลยเห็น teaser มาแบบเออแบบมันคือที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียกว่าสวยงามมากก็อยากให้ทุกคนรอดูในโรง
ใช่
พี่ไมค์ใคร survey location ให้อะ
จริงๆผมไปดูเองครับไปดูแต่จริงๆอ่ะอย่างวัดกกแก้วกับสำนักสงฆ์อาจารย์ชวนอ่ะผมดูไว้ตั้งแต่ ก่อนถ่ายพี่นาคหนึ่งแล้วดูไว้แล้วเรารู้สึกว่า เดี๋ยวเราจะต้องมาถ่ายที่เนี่ยเรารู้สึกว่าที่เนี่ยมันอยากถ่ายที่นี่อะไรเงี้ยแต่ว่าผมสายมูไงผมก็ไปมูแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีหนังที่มันตรงกับที่เขาอยากได้อะไรเงี้ยเพราะผมก็ไปไหว้ไปขอแบบเออผมอยากถ่ายที่นี่นะ ขอให้ผมราบรื่นขออะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายแล้วเราก็ได้อะไรเงี้ยแล้ว มันเหมือนกับว่ามันลงตัวที่มันเป็นหุ่นพยนต์นะครับก็คือเขาอยากให้ผมถ่ายในสิ่งที่มันเป็นเขาอะไรเงี้ยอันนี้ในความรู้สึกผมนะครับเพราะตอนเป็นพี่นาคอะมันไม่ใช่หุ่นไง
โลนั้น
ใช่ใช่แต่ว่าพอเป็นหุ่นพยนต์อะทุกอย่างคือแบบทำงานได้แบบ สบายมากอะไรเงี้ยดีอะไรเงี้ย
แต่จริงๆแล้วไปเที่ยวได้เลยนะ ที่พวกนี้คือสวยมาก
ใช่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 อยากให้ไปอยากให้เวลาที่ดูหนังแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็อยากให้แบบไปดูของจริงว่าเฮ้ยที่เราพูดอะจริง <laughs> จริงๆนะแบบ
อยากให้ location มัน inspire จริงๆ
ใช่ใช่อยากให้ไปดูจริงๆแล้วก็ถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แท็กมาหาพวกผมบ้างนะครับ <laughs> ถ้าได้ไปดู
ตอนเข้าไป
แท็กหาผู้วินอัพ
ตอนเข้าไปอะไรอย่างนี้ต้องบวงสรวงต้องขอขมากัน
ไหว้ครับไหว้ใช่ผมนี่คือสายมูเลยคือผมแบบ เพราะว่าอย่างอาจารย์ชวนเนี่ยหุ่นทุกตัวเนี่ยอาจารย์ชวนอ่ะเขาจะมีกระดูกไงครับเขามีกระดูกที่ใส่อะไรเงี้ยเราก็ไปไหว้ขอแบบขอเขาขอให้ถ่ายหนังราบรื่นขอให้อะไรอย่างเงี้ยผมจะบอกหมดเลยอะไรขอให้ทีมงานทำงานราบรื่นนะ ขอให้อย่าอะไรกับนักแสดงผมนะ <laughs> อย่าให้หนังทุกอย่างราบรื่นเออผมสายนี้เลยผมไหว้ทุกที่ สำนักสงฆ์อาจารย์ชวนวัดโกแก้ววัดถ้ำโพธิสัตว์อะไรคือผมแบบผมมูสุดอะไรเงี้ยผมไหว้ทุกอย่างเลยเพื่อให้งานออกมาดีด้วยผมเชื่อตรงนี้อะไรเงี้ยครับ
นันนิกบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้ครับ
ในเรื่องโผล่มาแบบดูเครื่องเครียดเข้มขรึม
เปลี่ยน character ฮะไม่เคยเล่นบทอะไรประมาณนี้
ใช่
ทั้งชีวิตนี่คือมาพลิก character กับเรื่องนี้เลยฮะ
ค่ะ
ครับผม
ฉีกไปเบอร์ไหนคะเรื่องนี้
มากนะพี่เนาะ
มาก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 
เปลี่ยนเป็นไม่เคยเล่น character นี้มาก่อนนะครับปกติจะเล่นแต่หนังพวกแบบหนังตลกอะไรเงี้ยพี่อันนี้ก็คือแบบจริงจังเลยอะไรเงี้ย
ชอบไหม
ชอบนะฮะ ชอบ
หมายถึงหนังได้มาเจอ
ชอบ
พี่ไม้เนี่ย
คือเราทำงานกับพี่ไม้มาตลอดอยู่แล้วครับตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เหมือนเราได้แบบกลับมาเจอพี่ที่สนิทกันอีกครั้งหนึ่ง
เจมบ้าง
ครับผมแล้วมันเป็นพระใช่ไหมครับเรื่องนี้
ครับผม
พระเจม
กล้าครับ เป็นพระกล้าครับ
พระกล้า
นี่นะครับ
character จะต้องแบบนิ่งสุขุมมากขึ้นใช่ไหมครับหรือยังไง
ใช่ครับด้วยเป็นพระเหมือนเป็นพระผู้ใหญ่เหมือนเป็นพระผู้ใหญ่ในวัดนะครับผมก็ต้องสุขุมแล้วก็ พูดน้อยครับผมแล้วก็ จะพูดอะไรก็แบบดูแบบน่าเกรงขามไปหมด อย่าง
เต็มที่เลย
ครับผมก็เป็นพระที่ สุขุมในวัดครับผม
ในเรื่องมันจะมีแบบ ความลับอะไร ของพระรูปนี้อยู่หรือเปล่า
โอ้พูดได้ไหมครับผมกับ
ขอเหอะว่าให้ไปดูดิ
โอเครู้เรื่อง
ไม่แต่บอกไว้ก่อนเลยนะเรื่องนี้ทุกคนมีความลับหมด ขอไปดูในหนังเลยทุกคนมีเซอร์ไพรส์หมด
ใช่ครับ
หญิงเดียวในเรื่องครับผม ในเรื่องเป็นไงบ้าง character ของเรา
มาไม่มา
ผู้หญิงคนเดียวค่ะ
เรื่องนี้ก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่า มีความลับทุกคนเลยแทบพูดอะไรไม่ได้เลย ส่วนตัวมีนาก็จะขึ้นสุดลงสุดเหมือนกันเนาะอย่างที่ พี่ไม้อยากได้ไหมคะ
อย่างที่
<laughs> อย่างที่พี่อยากได้เลยก็เดี๋ยวไปรอดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเมื่อกี้เห็น teaser และ inner ทุกอย่างมาเต็มมาก
ใช่ค่ะ
ยิ่งกว่าวัน cast เลยไหมคะ
โอ้ยิ่งกว่าวัน cast มากๆค่ะจริงๆจริง ๆ แล้วพอออกมา มากกว่าวัน cast แบบคูณ 10ไปเลยดีกว่า ใช่เรื่องนี้คือใส่สุดตัวจริง ๆ ค่ะใช่
พี่ไม้บอกแฟนๆหน่อยว่าเราจะได้เจอ กับความสะพรึงระดับไหน ที่อยู่ในหุ่นพยนต์ครับพี่
ผมว่าเราจะ
เดินหน้ามา
เชิญเลยครับเชิญเลยครับร่วมกับ
ก็ ฝากหนังฮะโอเคก็ฝากหนังด้วยนะครับสำหรับหุ่นพยนต์นะครับเรื่องนี้ ผมนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจทำกันสุดตัวเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง location ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การหลอนอะไรทุกอย่างคือเต็มที่มากอะไรเงี้ยเราอยากฝากให้ไปชมกันอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือฝากให้กำลังใจน้องๆนักแสดงของผมทุกคนด้วยเพราะว่าทุกคนตั้งใจทำกันแบบสุดพลังมากเรื่องนี้แล้ว location มันยากอะครับแล้วก็การทำงานก็ยากด้วยแต่ว่าทุกคนแบบ สู้ภัยหนาวด้วยกันข้ามเรือด้วยกันได้สู้ทุกอย่างอะไรเงี้ยเพื่อให้งานตรงนี้มันออกมาดีที่สุดแล้วก็อยากจะให้ฝากให้ไปชมผลงานของน้องๆที่เขาพยายามทำอย่างเต็มที่แล้วก็สุดพลังในเรื่องนี้นะครับยังไงฝากด้วยนะครับวันที่9มีนานี้หุ่นพยนต์ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
หันมาในสายตาหวาน